สวัสดีค่ะมาพบกับพี่โอน้องเน่ง
ครับผม
โอ เอ็น Story นะคะ
อะฮะใช่
วันนี้นะคะ อากาศ หกโมงเช้าที่อุดรธานีเรายังไม่ได้กลับนะคะวันนี้
ใช่ ตอนเนี้ยคืออากาศดีมาก
จริงๆเรากลับวันนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้คือ หกโมงเช้านะคะ
อือฮึ
Okay.
พี่โอ ตอนนี้อากาศอุณหภูมิเท่าไหร่คะ
อา ตอนนี้ครับอุณหภูมิอยู่ที่สิบแปดองศา
สิบแปดองศา อืม
ครับ
วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวนะคะ แลนด์มาร์คของอำเภอกุมภวาปี และจังหวัดอุดรธานีด้วยนะคะ
ใช่ ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้หนึ่งจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนจะบอ
อา
Okay.
กว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ครับผม ไปกันเลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ทะเลบัวแดง
อืมครับผม ใช่ครับ คือบอกว่าสวยมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือ อ่า เวลาประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ อากาศดีมากนะครับเนี่ยดู
อากาศดีแบบ
เห็นวิวข้างหลังเราไหมครับ
กำลังดี
เนี่ย
จะบอกว่าตรงนี้คือ
คือแบบสวยมากนะครับ
บัวแดงหมดเลยนะเดี๋ยว
ตอนนี้ตอนนี้มาเช่าเรือก่อน
เดี๋ยวเราจะไปเช่าเรือนะคะลำเท่า
เราต้องมา เช่าเรือเรือ
ใช่ครับ
ไหร่นะ
พาเราไป
ลำเท่าไหร่นะคะ
ห้าร้อย
ลำละห้าร้อยบาท
นั่งได้เจ็ดที่นั่ง
อาครับ
นั่งได้เจ็ดที่นั่งนะคะ
อืมครับผม
ท่าเรือทะเลบัวแดงจะมีหลายท่ามาก อันนี้เขาเรียกว่าท่าเรือทะเลบัวแดงบ้านโนนน้ำย้อย
อา
แล้วจะมีบ้านเหล่าเชียงสม มีทะเลบัวแดงบ้านเดียม มีทะเลทะเลทะเลบัวแดงบ้านดอนคง
อา อา
มันคนละฝั่งว่าคุณอยู่ฝั่งนู้น
ถ้าบ้านเดียมคนจะเยอะ
บ้านเดียมคนจะเยอะเป็นท่าเรือทะเลบัวแดงเก่าแก่
อืม
แต่ทีนี้เราก็ต้องให้มีแต่ละพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการท่องเที่ยวด้วย ก็ต้องกระจายกันออกไปหลายๆที่หลายๆตำบล
Okay.
อืม
เพื่อสร้างรายได้เข้ามาในชุมชน
ถ้าใครไม่ชอบคนเยอะๆก็มาที่นี่ได้
จะ ใช่
อันนี้ก็จะคนจะไม่ค่อยเยอะ
แต่ว่าถ้าหน้าเทศกาลบัวออกเยอะหลังปีใหม่น่าจะเยอะอยู่
ส่วนใหญ่เขาจะเที่ยวช่วงไหนนะพ่อ
ช่วงส่วนใหญ่เขาจะหลังหลังปีใหม่บัวจะเยอะมกรากุมภาใช่
หลังปีใหม่ มกรากุมภา
ตอนนี้เราก็มา
แต่ช่วงนี้ก็ได้เรามา
ช่วงนี้ก็ได้เริ่มมีบัวแล้วแดงๆน่ะ
ช่วงแบบ
อา
ปลายพฤศจิกาธันวา
เนี่ยเริ่มมีบัวแล้วแดงๆอยู่ไกลๆนั่นน่ะอืม
อา โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนอะนั่งเรือ แล้วก็ไปชมบัวอยู่ที่กลางทะเลเลย
กลาง กลางทะเล
กลางทะเลบัวแดง
มันคือ <laughs>
เอาเปล่า
กลางน้ำเปล่า
เอาไหม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูทะเลกลางน้ำเลยนะคะทุกคน
อา ใช่ครับผม
หนึ่งเอาเคยมาแล้วนะรอบนึง
อืมแต่พี่อ๋อยังไม่เคยมาเลย
แต่ว่าไป
อา เพิ่งเห็น แต่ว่าเห็นเป็นสีแดงแบบไกล ๆ ทางนู้น คือดูแล้วก็สวยดีนะ
อันนั้นคือสวยแล้วจะบอกว่าไปกลางทะเลสวยกว่านี้อีก
อา ใช่ จ้ะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
อืม นี่เราต้องใส่เสื้อชูชีพลง
อืม ครับ
เรือด้วยนะคะ
เพื่อความปลอดภัย แล้วก็มี เสื้อชูชีพไว้ safety
ถ้าใครอยากจะถ่ายรูปไม่ต้องห่วงเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะจอดให้ถ่ายรูปแล้วค่อยถอดถอดเสื้อชูชีพถ่ายรูปได้
เออ
เอาเอาเอาช่วยกันเลย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ออกเรือ
ยังไม่ยังยังยังไม่เดินเครื่อง <laughs> เพิ่งเพิ่งออกจากท่า
อ่า อ่ะตอนนี้เราก็ เริ่มจะออกจากท่าเรือนะครับแล้วก็จะไปดูทะเล <laughs> เราก็จะไปดูบัว
เริ่มตั้งเรือสตาร์ทแล้ว ไม่ยอมเขามานั่งพี่เขามานั่ง
ตรงกลางทะเล
นี่อ่างเขาเห็นไหม
ไปนะครับ
ตามมา ตามมา ไปแล้ว วันนี้วันนี้เรามาวันธรรมดา นักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่เยอะหน่อยไม่ได้เหมือนเสาร์อาทิตย์ เป็นวันทำงานแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะคนเยอะเพราะว่าเรือเขาหลายลำมากเลย
ตอนนี้เพิ่งออกจากท่ายังอาจจะยังไม่เห็นบัวแดงนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป
งานขากลับช่วงท้ายผมก็ได้ครับ
เราก็จะเข้ามาในส่วนของที่เป็นทะเลบัวแดงแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปวัดกลางน้ำนะคะ ชื่อว่าวัด
ดอนหลวง
ชื่อว่าวัดดอนหลวงดอนหลวง
อ่า
วัดดอนหลวง
ชื่อว่าดอนหลวงเหมือนเกาะอยู่กลางน้ำอ่ะ
อ๋อ
เกาะกลางน้ำวัดกลางน้ำเลยนะคะ
พระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีเนี่ยเห็นไหม
บอกเลยว่าวันบรรยากาศตอนนี้คือดีมาก วิวก็สวยมากครับ แล้วเวลาตอนเนี้ยอ่ะหกโมงครึ่งครับพระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะเนี่ยดูนู่นนะ
เนี่ยถ้าเขามาสองคนเขาจะนั่งเรือนี่นะเรือหน่อยนะ
สวยกว่านะ
เรือก็จะ สองที่นั่ง
ถ้าอยากจะนั่งเรือยาวเนี่ยสำหรับสองที่นั่งเท่านั้นนะ ต้องมาสองคน
อ่า
ถ้าใครมามากกว่าสองคนก็คือต้องนั่งเรือ เรือใหญ่ห้าร้อยเรือยาว
ลำละ
เรือยาวลำละห้าร้อยส่วนเรือใหญ่ความสูงน่ะห้าร้อย
อ๋อ
เรือยาวสามร้อยเรือใหญ่ห้าร้อย
อ่าครับ
เรือยาวนะคะ จะสามร้อยส่วนเรือใหญ่นะคะ นั่งได้เจ็ดคนเนี่ยห้าร้อย
อืม
ก่อนเนาะ โอ้มันแอน
ดูว่าตอนนี้กี่องศา สิบแปดองศานะคะตอนนี้ หกโมงสี่สิบ ตอนเรามาเนี่ยคือเรามาเดือนปลายเดือนพฤศจิกาแต่ว่าถ้าอยากได้แบบบัวเยอะๆเนี่ยก็คือมาแบบช่วง
โอ้ตรงนั้นยิ่งเยอะอะ
มกรา มกรากุมภา
อันนั้นชาวบ้านชาวประมงหาปลา ปลาที่นี่ก็เยอะมากปลาลำน้ำปาวนี่จะมีตระกูลปลาชะโด ปลานิล ปลา เขาเรียกว่าปลาหมอช้างเหยียบ แต่ว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่าปลากา ใช่จะอร่อยมากเนื้อจะอร่อยมาก ถึงว่า น่าจะประมาณ มกรา มกรามกราบัวจะเยอะมากฝั่งนั้นเห็นไหมบัวกำลังขึ้นเลย พอมารอบที่แล้วจะบัวจะเต็มเลย แล้วนักท่องเที่ยวจะเยอะมากตั้งแต่ยังไม่มีโควิด เนี่ย แต่ฝั่งนู้นกับบัวจะขึ้นเต็มเลยล่ะ เดี๋ยวหน่อยเราก็ขึ้นไป ดอนหลวงแล้ว อ๋อที่เห็นขาวๆนี่คือข่ายข่ายดักปลา
แหน
ฮะ
แหน
เฮ้ย ว่า
โมเมนต์ดิ
โอ้เขาเห็นไหมเวลาที่เขาผ่านตะข่ายเขาจะยกเขาจะยกหางเรือขึ้นเพื่อไม่ให้ไปตัดตะข่ายเขาจะรู้กันระหว่างคนขับเรือกับคนหาปลา ขึ้นมั้งเนี่ย อ๋อมันนี่มองขึ้นยืนปะครับ
ขึ้นอะไรวะ ต้องขึ้นวะ
ไม่ขึ้นก็ได้บ่ขึ้นหรอกฟ้าผ่านเสืออ้อมหมดเสือ ครับ
ขึ้นก็ได้
อ่าแต่ว่ามีไหนมีแค่นี้แหละมีพระมีพระพุทธรูปอยู่องค์นึง ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
อันนี้ก็จะเป็นวัดที่อยู่กลางน้ำวัดดอนหลวงนะคะซึ่ง
มองคุณจะได้ไปปะ
จะขับอ้อมก็ได้จะขับเขาเรียกว่าอะไรขับขับวนดูหรือใครจะขึ้นไป
มองคุณจะได้ไปปะ นี่จะอ้อมไปนี่ยินปะอ๋อโอเคโอเคโอเค ครับครับครับ
ก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่เราเลย
เห็นไหมพระน่ะ
ใช่
คือนะครับที่เนี่ยไม่เพียงแต่มีแต่พวกสัตว์น้ำนะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกนกอ่าอะไรต่างๆนานานะครับ
พักกูดปะ ปะ ไม่พักกูดปะเนี่ย เพื่อนเนี่ย แมนแมนแมนพักกูด
แล้วเขาก็จะอนุรักษ์นะครับสถานที่แห่งนี้ให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ
พักกูดเนี่ย พักกูดพักกูด
เพื่อที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมเยือนอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรนี้นะครับ
นกกระยางอ๋อนกกระยางนี่แหละนกกระยาง นกกระยางขาว โอ้เรามาเสียดายเราไม่เจอนกเป็ดน้ำโอ้สวยมากเลยนกกระยาง ว้าวสวย
นะครับสังเกตนะครับดูข้างหลังผมเลยจะเป็นวิวที่สวยมากนะครับ เหมือนเรานั่งเรืออยู่กลางทะเลเลยนะฮะ นะครับเขาก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ
นี่คือก็มาสองคนเขาเดียวนะ
นี่ นะฮะ
ทีนี้ก็เป็นชาวต่างชาติ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเรื่อยๆนะครับ
เร็วอ่ะฮะ อ๋ออันนี้เขามาจากท่ากระเทียม
นะ
ยาว เนี่ยอีกสักหน่อยเนี่ยบวมจะขึ้นตรงนี้เยอะมากเลย
กำลังขึ้นที่
เออกำลังขึ้น
ช่วงมกราช่วงมกรา
มันจะเต็มหมดได้บ่ปลาเนี่ย
ก็ส่วนมากชาวบ้านเขาก็จะเอาสายบัวแหละที่ไปขายตลาดก็คือสายบัวนี่แหละ
อืม
อ่า
ใช้ทำอาหารได้ด้วย
เขาเรียกว่าบัวสายเนี่ย
สามสี่ปีที่แล้วอ่ะเขาจะมีการแข่งขันตำสายบัวเขาจะจัดงานที่ยังไม่ได้มีโควิด
อืม
เขาจะให้แต่ละหมู่บ้าน ส่งคนมาแข่งขันจะมีประกวดธิดาบัวแดง
อืม
จะมีประกวดเฮ็ดอาหารเกี่ยวกับสายบัว เนี้ย แต่ตอนนี้มันโควิดเขาก็ทำไม่ได้ ไม่ดังก็เขาก็ได้ แกงสายบัว
เจ้าว่าพ่อมาเฮ็ดแกงปลาทู
แกงสายบัวปลาทู
พ่อเฮ็ดไปล่าสุดเลยพ่อทำแกงปลาทูสายบัว อร่อยมาก
บัว ไปทำส้มตำตำไหลบัว
ไหลบัวจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่สายบัว ไหลบัวจะเหมือนรากอ่อนมันจะสีขาว
ค่ะ
ถ้ามันถ้ามันแกงเขาใส่ของหวานอ่ะ
อ่า
หัวบัว
คือฝูงบัวแดงนะครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเออสามารถเอาไปทำเป็นอาหารได้นะครับ เพราะแถวก็คือพอคนคนแถวเนี้ยเขาก็จะเอา สายบัวพวกเนี้ยไปแกงบ้างไปตำบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็น่าจะอร่อยอยู่
เยอะมาก
ก็คือบัวเหล่านี้นะคะอ่าแต่ก่อนเนี่ยเขาจะเก็บไปขายตอนที่ยังไม่มีแบบว่าช่วงอนุรักษ์หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือไม่เก็บไปขายแล้วเพราะว่าบัวมันก็จะยังอยู่พอถึงช่วงแบบหน้าหนาวมันก็จะผุดขึ้นมา
คือเขาไม่ให้เก็บเอาไปขาย
ไม่ให้ไม่ให้เก็บเอาไปขาย
เพื่อจะให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว
ใช่
แล้วก็ดูความสวยงาม
นักท่องเที่ยวก็จะหยิบไปก็ไม่ได้นะคะอันนี้ไม่ได้
ก็คือเหมือนแนะนำอะครับ ถ้ามาเที่ยวที่ทะเลบัวแดงอะอย่าไปเด็ดอย่าไปดึงนะครับ ดอกบัวพวกนี้นะครับ เก็บไว้ให้นักท่องเที่ยวครับ คนอื่นเขาได้มาดูนะฮะ เราก็ควรจะอนุรักษ์ไว้นะครับ เหมือนกับคนพื้นที่เขาทำนะฮะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ท่ามกลางทะเลบัวแดงนะคะ บอกเลยว่าแบบสวยมากๆ อันนี้แค่แบบปลายเดือนพฤศจิกาเนาะก็ยังมีบัวขึ้นมาสามารถถ่ายรูปได้ แต่ว่าช่วงมกรากุมภาอันนี้คือแบบขับรถผ่านลำปาวนะคะก็เราก็จะเห็นลำปาวเป็นสีชมพูเลยสวยงามมากๆเลยนะคะ
ขาย present บ้านตัวเองหน่อย
บ้านหนึ่งเองนะคะอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรนะคะ สามารถมาท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกับทะเลบัวแดงสวยๆ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆนะคะ แนะนำให้มาแต่เช้าหกโมงนะคะ ให้มาถึงประมาณหกโมงครึ่งหรือเจ็ดโมง นะคะ จะแบบพระอาทิตย์กำลังขึ้นบัวกำลังบานนะคะ ถ้าเรามาสายกว่านี้บัวก็จะหุบก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ แนะนำนะคะให้มาช่วงหน้าหนาวนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็คือบัวมันขึ้นช้าเนาะจริงๆ แบบปลายปลายเดือนพฤศจิกาธันวามกรมกรากุมภาจะสวยมากๆนะคะ อันนี้แนะนำเลยโอเค สำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวอุดรธานีหรืออำเภอกุมภวาปีนะคะ
อืมครับผม อะฮะ
แนะนำเลยแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งที่มาอุดรจะต้องแวะมาดู
อา ใช่ครับผม
หรือมาเที่ยวมาถ่ายรูปนั่นก็คือทะเลบัวแดงนะคะบอกเลยว่า
ใช่
ทะเลบัวแดงนี่คือแบบมองเห็นไกลๆนี่คือเห็นนะคะลำน้ำปาวเป็นสีชมพูเลย
อืม ใช่ครับ สวยมาก
นะคะสวยมากๆนะคะ ซึ่งอ่าทะเลบัวแดงเนี่ยมีอยู่หกท่านะคะสามารถเลือกดูได้ว่าอยากจะมาท่าไหนนะคะ
ครับผม อืมใช่
ใครใกล้ท่าไหนก็ไปท่านั้นได้นะคะแต่ว่าท่าที่มีคนไปเยอะที่สุดน่าจะเป็นท่าบ้านเดียมนะคะแต่ที่เรามาวันนี้ก็คือท่าโนน้ำย้อยซึ่งอยู่ใกล้บ้านเหน่งนะคะเหน่งก็เลย
ครับผม อืม อา ใช่ครับ
เลือกมาที่นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวกลับกรุงเทพก่อนนะคะทุกคนจะบอกว่ามาเที่ยวอุดรครั้งนี้เนี่ยคือแบบ
ครับผม คุ้ม
คุ้มมากๆไปเที่ยวหลายที่มาก
คุ้มมากๆทั้งเที่ยวทั้งกินอะไรนะครับ
ๆใช่ ใครแบบคิดไม่ออกว่าจะไปเที่ยวไหนสามารถดูคลิปเราได้นะคะ เรา
ใช่ครับผม
จะพาทุกคนไปเที่ยวหลายที่ไปกินหลายที่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อา ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาด
ครับผม อาใช่แล้วครับ
คลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
โอเคปะ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ